ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับอยู่กับผมครับเจิ้นฮะ
กอบแกบค่ะ
และผมครับบุญชูครับนะสามคนสามคนนะฮะ
<laughs> น้องพลายบุญชูนะคะทางด้านหลังนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ
ครับ
ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ ของวัดท่าไม้ที่วันนี้เรายังอยู่ที่นี่อยู่นะคะพี่เจิ้น
ครับผม
น้องพลายบุญชูนี่ได้ไปได้ยังไงคะ
คือนะครับทางเจ้าอาวาสนะครับได้นะครับเรียกว่าช่วยเหลือมานั่นเองครับเนื่องจากนะครับควานช้างผู้เลี้ยงเนี่ยประสบปัญหาทางธุรกิจนะฮะแล้วก็ไม่มีเงินที่จะเลี้ยงต่อเจ้าอาวาสครับก็เลยทำการนะครับรับมาเลี้ยงต่อที่วัดนี้นั่นเองนะครับยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเขาประกาศประกาศขายเนาะเจ้าอาวาสก็เลยรับมาเลย
ใช่ประกาศขายครับจากทางภาคเหนือ
ซึ่งตอนนี้นะคะ น้องพลายบุญชูเนี่ยโด่งดังมากนะคะ เป็นตัวจริง แต่ตอนนี้ค่ะพี่เจิ้น
ครับ
หยุดอึ้งก่อนเราต้องไปลอดท้องช้างค่ะซึ่งต้องบอกเลยที่นี่นะบอกเลยว่าลอดปุ๊บปังปั๊บ
ครับ ครับ ได้ครับนะฮะ
จากร้ายกลายเป็นดีรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะหรือจะเล่นก่อน
ครับผมนะฮะ อยากกินอ้อยตามบุญชูเลยนะฮะแข็งแรงแข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรงนะ
<laughs> ไปดีกว่าค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เจอช้างจริงแล้วนะฮะ แต่ว่าด้านหลังของเราครับท่านองค์นี้นะครับคือช้างนะครับไม่ใช่ช้างธรรมดาด้วยนะครับเป็นพญาช้างโพธิสัตว์นะครับหรือว่าผู้คนจะเรียกท่านว่าพญาช้างงากลับนั่นเองนะครับ
อ่าทำไมต้องเป็นงากลับครับพี่เจิ้น
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นกุศโลบายนะคุณผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าตัวงาขององค์ท่านเนี่ยจะกลับด้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีความเชื่อว่าหากใครได้มาลอดนะครับหรือว่าได้มาไหว้มาบูชาเนี่ยจะทำให้จากร้ายกลายเป็นดีและใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งๆขึ้นไปนะฮะ
อ่า ถ้างั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรไม่ดีอยู่ที่ตัวบ้าง
ใช่ครับ
รีบไปลอดกันดีกว่าค่ะจะได้จากร้ายกลายเป็นดีค่ะคุณผู้ชม
ได้ครับ ครับผม ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับเราอยู่อีกหนึ่งจุดมูนะครับที่บอกเลยนะครับว่าจุดนี้ปังมาก
พ่อ
ปังตั้งแต่ชื่อพระประธานแล้วนะฮะ
ชื่ออะไรคะเจิ้น
ก็คือหลวงพ่อน้ำเงินน้ำทองนั่นเองครับชื่อเรื่องของโชคลาภเงินทองแต่ว่ามีคนบอกว่าที่นี่ก็ขอความรักได้เหมือนกันอุ้ย
อ่า
เงินดีความรักดี
เออ อาจจะรออะไรล่ะพี่เจิ้นเข้าไปเลยค่ะ
จบแล้วฮะไปเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็ด้านหลังของผมครับตอนนี้ก็คือพระเจ้าน้ำเงินน้ำทองนั่นเองครับที่เชื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทอง
ค่ะ ความรักด้วยค่ะพี่เจิ้นค่ะ
แล้วก็ความรักด้วยนั่นเองครับยังมีอีกหนึ่งจุดมูใช่ไหมฮะ
ด้านหน้าเราเลยค่ะก็คือเดินไปนะคะแล้วก็ลอด
รอด
ลอดใต้พระแท่นนี่แหละค่ะพี่เจิ้นค่ะแต่เคล็ดลับนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือพอเราลอดไปใต้พระแท่นนะคะตรงกลางเขาจะถือเป็นสะดือเป็นสะดือของพระแท่นนะคะให้เรานะคะนำมือแตะไว้นะคะแล้วก็ขอพรอย่างที่เราต้องการนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ทุกอย่างก็จะสำเร็จอย่างที่ต้องการค่ะ
ครับ ครับรอ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับที่อีกหนึ่งจุดมูนะครับก็คือบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของหลวงพ่อใหญ่นั่นเองครับนะฮะบอกเลยครับว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็มีตำนานเลยก็คือมีหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะครับครับเป็นชายทำธุรกิจครับแต่ตอนนั้นก็คือมีประสบปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทางธุรกิจแล้วก็ชีวิตเนี่ยไม่มีหนทางออกใดๆแล้วก็คือก่อนหน้าที่จะมาไหว้นะครับคิดจะจบชีวิตตัวเองเมื่อมาไหว้ที่กับหลวงพ่อใหญ่นะครับก็คือขอให้ลูกได้พบเจอปาฏิหาริย์ออกไปจากวัดซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ค่ะ เห็นไหม
พี่โอแก๊ป
แล้วถูกหลายท่านมากเลยนะครับพี่เจิ้น
และหลังจากนั้นก็ถูกมาหลายท่านมากๆนะครับ
เออแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความจริงนะครับอุโบสถนี้นะครับเป็นอุโบสถเก่านะครับ ตอนแรกเนี่ยจะทำการทุบทิ้งแล้วพี่เจิ้น
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นดีกว่านะคะ มีชายชุดขาวค่ะ มาเข้าฝันค่ะ ร้องขอนะคะว่าอย่าทุบที่นี่ทิ้งเลยนะคะ เพื่อให้คงไว้นะคะ แล้วก็ทำการบูรณะดีกว่านะคะ จะทำให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลต่อผู้คนที่เข้ามากราบไหว้ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็จึงเล่าให้พระสงฆ์ฟังนะคะ แล้วก็สั่งระงับทันทีเลย ตรงนี้ว่าเด็ดแล้ว
ทำไม
มีอีกจุดหนึ่งที่เด็ดกว่า พี่เจิ้น
หรอ
ซึ่งไม่ค่อยมีใครเขาพูดกันด้วย ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครเขาบอกกันด้วยไม่บอกด้วยแต่บอกเลยว่าเข้าไปปุ๊บออกมาปังเกือบทุกคน
ไม่บอกต่อด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ
เรารีบไปกันดีกว่าพี่เจิ้นไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ต้องบอกต่อนะฮะไปครับตรงไหนพี่โอแก๊ป
นี่ค่ะด้านหน้าเลย อ๋อเจิ้นทำอะไร
ฮะ ฮะโอ้ยรวยทางลัดรวยทางลัด
เราต้อง คุณขอพรแล้วเหรอ
ยังฮะ
ไอ้
ขอก่อนเลยนะฮะ
ซึ่งต้องบอกค่ะว่าจุดนี้นะคะ คือจุดนะคะ ซึ่งเป็นเทวดานะคะ ประจำวัดท่าไม้เลยนะคะ
ครับท่านมีนามว่านะครับท่านพ่อโสวิติพราหมณ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเทวดาวัดท่าไม้นะครับใครที่หลายคนที่มาไหว้หลายคนมากๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ได้โชคได้ลาภไป
ใช่ ซึ่งจุดนี้พอเรียบร้อยแล้วนะพี่เจิ้น เราจะไปจุดสุดท้ายกันค่ะพระราหู
ครับ อ่า
ไม่ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดไปกันดีกว่าค่ะไป
ครับสวัสดีครับปู่ครับ
และตอนนี้ค่ะพี่เจิ้นค่ะเราอยู่นะคะ
ครับ
ทางด้านหน้าของศาลาพระราหูแล้วค่ะ
ครับ
ข้างในนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าครบเครื่องมากค่ะ กับการมู เข้าไปเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับไปฮะคุณผู้ชมฮะว้าว
ค่ะ ไปดีกว่า สวยมากค่ะ
สวยมากครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเข้ามาที่ศาลาพระราหูนั่นเองครับเราจะเห็นถ้ำจำลองนั่นเองครับซึ่งด้านในถ้ำนะครับเราได้ประดิษฐานนะครับพระปรางหน้าปกนะครับที่มีอายุกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ปีแล้วก็ด้านบนนะครับจะมีพระพุทธรูปปางป่าเรไรครับเป็นพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืนนั่นเองครับก็สามารถมาขอพรได้
ค่ะ เคล็ดลับจะให้ปังนะคะ คุณผู้ชมค่ะ การเดินเข้าไปนะคะ วนสามรอบตามเข็มนาฬิกานะคะ ขอพรค่ะ สิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วเดินออกไปทางด้านหลังค่ะสวยงามมากค่ะพี่เจิ้นค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราออกจากถ้ำจำลองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะเจอองค์พระราหูองค์ใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็การไหว้พระราหูนะครับก็เปรียบเสมือนการสะเดาะเคราะห์และเสริมดวงให้ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและเกิดความสำเร็จในชีวิตนั่นเองครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราไหว้ขอพรด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ทางบันไดด้านซ้ายหลังจากนั้นเห็นนะครับลูกพระจันทร์นะครับกลมๆอยู่ตรงกลางไหมครับให้เราอธิษฐานแล้วหน้าผากจรดขอพรบอกเลยนะครับว่าปังสดๆครับ
ค่ะ อ่าจุดนี้ไฮไลท์เลยเพราะฉะนั้นไม่ช้าค่ะพี่เจิ้น
ครับผม ไปเลยฮะ
ไปเลยค่ะ
ครับเป็นไงบ้างพี่ก๊อบแก๊ป
โอ้โหพี่เจิ้นค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ามันขลังมากนะคะ
โอ้นะครับเรียกได้ว่าที่นี้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับกับวัดท่าไม้นั่นเองครับพี่ก๊อบแก๊ปครับขอให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยครับประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภกันทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะสาธุ
สวัสดีครับ
ปังๆค่ะ